สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่โอนิกิตาสว่างนะครับสื่อนอกเปิดเกตชนาธิปแนวรุกทีมชาติไทยประเดิมเกมแรกในศึกเจลีกเป็นไงเราไปชมโตรุโอนิกิยอดกุนซือจอมแทคติกเซอร์ไพรส์แฟนบอลชาวไทยเป็นอย่างมากด้วยการส่งชื่อชนาธิปสรงกระสินธ์เพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยลงประเดิมเกมแรกในศึกเจลีกลีกสูงสุดของญี่ปุ่นด้วยการเซอร์ไพรส์ยิ่งไปกว่านั้นก็คือส่งเจ้าเจลงสนามเป็นสิบเอ็ดตัวจริงแถมได้รับโอกาสลงสนามมากถึงเจ็ดสิบหกนาทีเกือบที่จะเต็มเกมเกมนี้ชนาธิปมีโอกาสยิงตั้งหลายครั้งเกือบที่จะมีชื่อบนสกอร์บอร์ดเป็นผู้ทำประตูในเกมนี้อีกด้วยเล่นด้วยความมุ่งมั่นซึ่งนอกตัดเกณฑ์ให้ชนาธิปแนวรุกดีกรีทีมชาติไทยของเราได้รับคะแนนสูงถึงเจ็ดคะแนนโดยนักเตะที่ได้รับคะแนนมากที่สุดในเกมนี้ก็คืออากิฮิโร่ อิเอนางะที่ได้รับไป เจ็ดจุดห้า คะแนนซึ่งชนาธิปของเราเล่นดีกว่าทางด้านของซินจิคากาวะของทีมเซลโซโอซาก้านะครับซึ่งเคยเป็นอดีตนักเตะแมนยูด้วยนะฮะสุดยอดจริงๆเกมนี้โหดมาก ความรู้สึกแฟนบอลญี่ปุ่นของฟรอนตาเร่หลังเห็นวิธีการเล่นชนาธิปแนวรุกดีกรีทีมชาติไทยประเดิมเจลีกนัดแรก โตรุโอนิกิยอดกุนซือจอมแทคติกเซอร์ไพรส์แฟนบอลชาวไทยเป็นอย่างมากด้วยการส่งชื่อชนาธิปสรงกระสินธ์เพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยประเดิมเกมแรกในศึกเจลีกลีกสูงสุดของญี่ปุ่นที่เซอร์ไพรส์ยิ่งไปกว่านั้นก็คือเจ้าเจลงสนามเป็นสิบเอ็ดตัวจริงแถมได้รับโอกาสลงสนามมากถึงเจ็ดสิบหกนาทีเกือบจะเต็มเกมเกมนี้นะครับชนาธิปมีโอกาสยิงหลายครั้งเกือบที่จะมีชื่อบนสกอร์บอร์ดเป็นผู้ทำประตูในเกมนี้อีกด้วย ลงเล่นด้วยความมุ่งมั่นมั่นใจนะครับวันนี้เรามาดูเอฟเฟกต์ที่มาจากแฟนบอลคาวาซากิฟรอนตาเร่ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างโอนิกิตาสว่าง เริ่มต้นที่คอมเมนต์ที่หนึ่งชนะดีมากทัศนคติเชิงบวกกับดักยาวๆและความแตกต่างทุกที่และที่ประทับใจที่สุดก็คือการเอาหน้าออกได้ผลสำเร็จการปล่อยบอลก็ทำได้ดีมากจ่ายบอลแม่นยำความรู้สึกผมว่ามันเหมาะที่สุดแล้วจนถึงณตอนนี้ดังนั้นผมจึงไว้วางใจให้ชนาธิปลงอีกได้ไหมตัวแทนจากประเทศไทยสู้ๆคอมเมนต์ต่อไปอยากให้ชนาธิปลงต่อไปต่อเนื่องชนะไปกับบอลได้ดีและมีการสวิตช์การโจมตีได้ดีมาก คอมเมนต์ต่อมาเกมวันนี้ชนาธิปสร้างจังหวะได้ดีในการบุกนะ คอมเมนต์ต่อไปสิ่งที่ดีในวันนี้ก็คือชนาธิปทานากาเบะ คอมเมนต์ต่อไปชนาธิปวันนี้เล่นสุดยอดมากจังหวะการเล่นเพื่อโจมตีทำลายคู่แข่งเหมาะสมกับฟรอนตาเล่ในปัจจุบันแล้วผมต้องการให้คุณทำให้ดีที่สุด คอมเมนต์ต่อมาทั้งชนาและทานาเบะทำได้ดี คอมเมนต์ต่อไปความเฉียบคมของชนาธิปทำได้ดีนะผมรู้สึกว่าการแข่งขันจะดุเดือดขึ้นเรื่อยๆแล้ว คอมเมนต์ต่อไป จบเกมเซโซโอซาก้าเสมอ ศูนย์ศูนย์ แม้จะน่าเสียดายที่ไม่ได้สามแต้มแต่เราก็สนุกกับเกมณวันนี้มันเหมือนกับเป็นการตอบสนองความอยากรู้ว่าฟุตบอลแบบนี้จะเป็นยังไงชนาธิปมีส่วนร่วมกับเกมมากๆเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาวันนี้ชนาธิปเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในแบบฉบับที่ถูกต้องจริงๆคอมเมนต์ต่อไปสิ่งที่ดีในวันนี้ก็คือชนา ที่สามารถรับบอลที่สองและเคลื่อนบอลได้อย่างมีประสิทธิภาพผมประหลาดใจที่ทานาเบะสามารถได้ทำตามปกติ ต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่ที่โนโตโบริตามผมมา คอมเมนต์ต่อมา เมื่อวาซากิและชนาธิปหันกลับมาเผชิญหน้าคุณสามารถสร้างโอกาสได้ คอมเมนต์ต่อไปทานาเบะมีความมั่นคงในแนวรับส่งบอลในจุดที่ดีและไม่รู้สึกว่าเร่งรีบท้ายที่สุดแล้วชนาธิปก็เก่งจริงๆฤดูกาลนี้เขาเล่นได้อย่างแข็งขันราวกับเขาเกือบที่จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริง คอมเมนต์สุดท้ายชนาธิปกับกัปตันกิตะ ก็เล่นดีอย่างเมามันผมต้องการเห็นเซโกในผู้เล่นตัวจริง ก็เป็นคอมเมนต์ที่เป็นบวกนะครับอยากเห็นชนาธิปลงเล่นเป็นตัวจริงซึ่งเกมนี้ชนาธิปเล่นดีนะครับแล้วก็สร้างโอกาสยิงให้กับตัวเองถึงสามครั้งเลยทีเดียว สุนอกตัดเกตสุภโชคแนวรุกทีมชาติไทยดวลกัมบะโอซาก้าเป็นไงไปชมกันหน่อย สุภโชคสารชาติกองกลางดีกรีทีมชาติไทยถูกส่งลงสนามแค่สิบนาทีสุดท้ายของเกมมิซ่าส่งลงไปช่วยแก้เกมในสถานการณ์ที่ทีมเสมอกับกัมบะโอซาก้าสองประตูต่อสองครั้งนี้สุภโชคได้รับหน้าที่ยืนเป็นตัวรุกเต็มตัวสื่อนอกลูกหนังตัดเกตให้สุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยดวลกับกัมบะโอซาก้าได้รับคะแนนสูงสุดถึง หกจุดหก คะแนนโดยเพียงแค่อยู่ในสนามสิบนาทีเท่านั้นเองโดยรับคะแนนมากกว่าผู้เล่นกองกลางแนวรุกในตำแหน่งตัวจริงอย่างยูยะอาซาโนะ หกจุดห้า คะแนนทาคุมะอาราโนะ หกจุดสอง คะแนนฮิโรกิมิยาซาวะ หกจุดสาม คะแนนไดกิซุงะ หกจุดหก คะแนนนะครับเรียกได้ว่าได้คะแนนเยอะกว่าทั้งคนที่เล่นเป็นตัวจริงอีกนะครับแล้วเมื่อไหร่นะครับมิซ่าจะส่งลงเล่นเป็นตัวจริงสักทีให้เล่นแค่จุ๋มจิ๋มเท่านั้นเองนะฮะไม่สิบนาทีห้านาทีสองนาทีสามนาทีแล้วใครมันจะไปโชว์ฟอร์มได้ล่ะครับ ญี่ปุ่นเปิดสถิติสุดเจ๋งชนาธิปแนวรุกทีมชาติไทยประเดิมเกมแรกในศึกเจลีกโทรุโอนิกินะครับได้เซอร์ไพรส์แฟนบอลชาวไทยเป็นอย่างมากส่งชนาธิปสงกระสินแนวรุกทีมชาติไทยของเราลงประเดิมเกมแรกในศึกเจลีกลีกสูงสุดของญี่ปุ่นด้วยการยืนสิบเอ็ดตัวจริงในตำแหน่งกองกลางตัวรุกดวลเซโซโอซาก้าชนาธิปมาครั้งนี้ต่างจากทุกครั้งด้วยความมุ่งมั่นดุดันและสุดทางเจลีกของญี่ปุ่นเปิดสถิติสุดเจ๋งของชนาธิปสงกระสินเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยของเราประเดิมนัดแรกในลีกสูงสุดของญี่ปุ่นโดยลงสนามเจ็ดสิบหกนาที โอกาสยิงสามครั้งเข้ากรอบถึงสองครั้งส่งบอลห้าสิบห้าครั้งโดยส่งบอลสำเร็จสี่สิบเก้าครั้งอัตราการส่งบอลสำเร็จคิดเป็น แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เข้าแย่งบอลสี่ครั้งระยะทางวิ่ง เก้าจุดแปด กิโลเมตร สุดๆนะฮะ ญี่ปุ่นยังยอมรับนะครับแคปชั่นถึงชนาธิปแนวรุกทีมชาติไทยหลังเห็นลีลาในศึกเจลีกนัดแรกตอนนั้นสื่อญี่ปุ่นได้โพสต์แคปชั่นถึงชนาธิปสงกระสินแนวรุกทีมชาติไทยของเรากับฟอร์มการเล่นเจลีกนัดแรกโดยแคปชั่นที่ว่าดุดันและเต็มไปด้วยความมั่นใจก็ต่อไปนี้นะฮะขอร้องนะฮะส่งลงเล่นเรื่อยๆหน่อยนะครับก็กำลังมาแล้วจังหวะได้เลยทีเดียวสำหรับชนาธิปนะครับมีความมุ่งมั่นเต็มไปด้วย passion จริงๆนะครับความดุดันก้าวร้าว ญี่ปุ่นเปิดสถิติสองห้องเครื่องชนาธิปแนวรุกทีมชาติไทยเทียบตำนานญี่ปุ่นซินจิคากาวะเป็นไงเราไปชมกันหน่อยเกมซูเปอร์มิแมตช์ระหว่างคาวาซากิฟรอนตาเร่พบกับเซเรโซโอซากะที่สนามโทโรรุกิสเตเดียมชนาธิปสงกระสินเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยได้รับโอกาสจากโทรุโอนิกิส่งลงเล่นเป็น สิบเอ็ด คนแรกบนเวทีเจลีกลีกสูงสุดของญี่ปุ่น โดยสื่อญี่ปุ่นนะครับได้โพสต์สถิติเปรียบเทียบผลงานของสองแข้งเพลย์เมเกอร์ชนาธิปสงกระสินแข้งจอมทัพทีมชาติไทยกับซินจิคากาวะอดีตแข้งจอมทัพทีมชาติญี่ปุ่นในครึ่งแรกของเกมนี้ปรากฏว่าชนาธิปสงกระสินมีสถิติที่ดีกว่าซินจิคากาวะเล็กน้อยโดยโอกาสยิงของชนาธิปสองครั้งซินจิคากาวะมีโอกาสยิงหนึ่งครั้งซึ่งทั้งคู่ก็มีโอกาสยิงตรงกรอบเท่ากันที่หนึ่งครั้ง ชนาธิปจ่ายบอลสำเร็จมากกว่าที่ แปดสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซินจิคากาวะจ่ายบอลสำเร็จ แปดสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยทั้งคู่สปรินต์เท่ากันห้าครั้งชนาธิปวิ่งด้วยระยะทาง หกจุดหนึ่ง กิโลเมตรซินจิคากาวะวิ่งระยะทาง หกจุดสี่ กิโลเมตรนะครับ เจเช็คคึกคักบินกลับไทยพร้อมนำทีมชาติไทยตะลุยฟีฟ่าเดย์กำลังใจดีเยี่ยม ชนาธิปสงกระสินนะฮะเดินทางกลับประเทศไทยพร้อมกับเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติเพื่อกลับมาช่วยทีมชาติไทยในการทำศึกฟีฟ่าเดย์หลังจากที่เจชนาธิปสงกระสินได้โอกาสลงสนามครั้งแรกในศึกเจลีกสองพันสามพร้อมกับโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในทันทีก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่สิบหกของเกมการแข่งขัน ในต้นสังกัดคาวาซากิฟรอนตาเร่เปิดรังเสมอเซเรโซโอซาก้า ศูนย์ศูนย์ ที่สามคาวาซากิโทโรดิกิสเตเดียมเมื่อวันเสาร์ที่สิบแปดมีนาคม ล่าสุดนะครับเมื่อ ช่วงของค่ำวันที่สิบแปดมีนาคมชนาธิปสงกระสินเพลย์เมเกอร์ ทีมชาติไทยของเราในวัย ยี่สิบเก้า ปีเก็บกระเป๋าเดินทางออกจากประเทศญี่ปุ่นเพื่อบินกลับมายังประเทศไทยทำภารกิจช่วยทีมชาติไทยชุดใหญ่ฟาดแข้งสองนัดเกมอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม โดยเดินทางกลับในครั้งนี้ชนะคุงจะกลับมาพร้อมกับเจ้าเช็คสุภโชคสารชาตินรุกของคอนเซโซจะถึงไทยในช่วงเช้าของวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มีนาคมนะครับโดยสำหรับยี่สิบห้าขุนพลนักเตะลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยามีกำหนดเดินทางไปสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ก่อนจะประเดิมนัดแรกพบกับซีเรียวันที่ ยี่สิบห้า และปิดท้ายกับ เจ้าถิ่น ยู เอ อี ในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มีนาคมโดยจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งตามเวลาประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่อง เอ เอส Play ทั้งสองเกมนะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ สิบเก้า มีนาคมนะครับ